อืมไฮโลไฮโล
ญี่ปุ่นเห็นญี่ปุ่นไม่ก็ประกาศซับมีแล้วนี่
เออใช่
ไฮโลไฮโล
ในร้านค้า
เจ็ดว่ะ
เจ็ด
เฮ้ย
เอาใหม่ สี่
เจ็ด เริ่มหลังดีกว่า
เรือนจั่ว ไร จั่วตัวเริ่มก่อน เมื่อลง เปิดห้าหยิบอีเรเซอร์ได้หนึ่งใบ ไม่มีเหรอ
หยิบราศีเหรอ
ผ่านแล้ว
เริ่มเทิร์นจั่วโอ้ มันกลายเป็นร่างอวตารนี้อีกแล้วแต่ก็เริ่มจั่วหนึ่งได้รับควิกชิลโอ้ จั่วเร็วมาก
กูอยากได้ Demolition มาแห่แต่ไม่มี
แปดพันไม่มีอะไร
เข้ามาเลย
เช็ค
เฮ้ย
โอ้ ขึ้นมือ
เฮ้ย ใบเดียวไปแล้ว ผ่านแล้วเนาะ
เริ่มจี
ผ่านแล้ว
ก็เดินจั่ว
วะ เอามาปั๊ม
ไร
เอาปั๊มอัศนีขัน
เฮ้ยเก็บไว้ดีกว่า ไรตัวนี้มันใช้ยากกว่าเยอะเลย ลง
โอ้
เปิดห้าหาสาม
โอ้โจด้วย
โอ้ คิดถูกแล้วนี่ คิดถูกแล้วนี่ที่เปลี่ยนกองทิ้งเลยหยิบแล้วทิ้งเลย
อู้ เดี๋ยวแบบโดนแบบติดกันเลยวะ
เออ แม่งยืนอยู่ติดกันสามใบกูสับได้ยังไงให้มันได้แบบนั้นวะไปนั่งมายากลด้วย
ไอ้เหี้ยสับแบบเก่าจริงเลยวะ
มันยืนแปดพันวะ
เอาตีเข้าอยู่ ยืนแปดพันไหมแปดพันชนแปดพัน
ข้างนู้นเท่าไหร่สิบเจ็ดเฉยๆป่ะ
ข้างนี้สิบเจ็ด
ปล่อยมาก่อน
ปึ๊บ ไม่มีไม่มี
เฮ้ยฮิวอะแต่ฮิวไม่ได้แต่พลังมัน
ตีไม่เข้าแล้วก็ ตีปุ๊บไม่เข้าจบการต่อสู้แถวหน้าฝั่งตรงข้ามไม่มีเรีย ได้จั่วหนึ่ง ผ่านละ
เริ่มเทิร์นจั่วโอ้
เออดอกดูบอล
I just lost my dog
เฮ้ยมีเทคแวนนะนี่
ผมสมุดไม่ได้
จริงวะ ผมไม่ได้เลยนะ ตัวก็มากู lost ทุกอย่างแล้ว
มึงเสียหมาโอ้เสียหมา
ตีมาตีบาสบวกพลัง
ตามเรเรส
ใช่ตามเรนเรสเลยห้าพันแล้วก็มีสแตนหนึ่งใบน้อยกว่าจั่วหนึ่ง
ได้ห้าพัน อืม
โอ้ย
เข้าเลย
โอ้ยจะบ้าหนังแล้ว
รัวๆ
เอาอีกแล้วมันเอา
เฮ้ยมาเหมือนกัน พลังแวนได้จั่ว ผ่านแล้วเนาะ
ผ่านแล้ว
ก็เดินจั่ว
โอ้ย I just lost my dog
นี่ กูคิดถูกที่กูไลฟ์แค่นี้มึงดูแดมไม่มีเลเซอร์อีกแล้วใหญ่ ไลฟ์ไปเลยแล้วกันไร จั่ว
ไม่มีตัวอยู่
เออว่ะ ถ้าเจอนารุมันบาย เกียร์สามกีม่วงก็ได้นี่ว่ะ
ปึ๊บ
แล้วแล้วกีม่วงมันจะหายไปตลอดกาล
เปิดห้าหยิบอีเรเซอร์หนึ่งใบ
เสียดายร่างนี้มันไม่มีเพจไลน์ด้วย
เออ ถ้ามีก็สนุกอยู่
ศิลปัฒน์เซ็นโฟโต้มา ส่งอะไรมาศิลปัฒน์
ทิ้งมือหนึ่งใบป่ะ
ไอ้นี่มา
ทำวิจัยเลยว่าหรือว่ามันแค่อยากรู้เฉย
อยากคาดการไว้ไอ
ต่อตัวกันแอบแรงกว่านี้หน่อย สิบสองตีเลย
เข้าเลยค่ะ
เฮ้ย โอ้โห กูอาจจะกูต้องดีใจไหมถ้ากูเจอเมกากูเจอโดนแบบนี้กูต้องดีใจ
หนึ่งแดมเมจว่ะ I just lost my dog
ขอห้าพัน
Lost my dog อีกรอบอ่ะ I just lost my dog
ทำเป็น ทดสอบเนี่ยสิบหกเปอร์เซ็นต์ตี
ผ่านแล้ว
เริ่มเทิร์นจัว โอ้เฮียมาช้าจังเลยตัวนี้
มาไงส์นัว
เฮ้ย ลงมาเฉยๆไม่มีอะไร
อืมถือว่าได้อยู่
แล้วก็ สไตล์
ถือว่าได้อยู่
กลายเป็น
มาไงส์
เกโดเกโด
เก
เฮ้ยแล้วก็กดเทคก่อนเดี๋ยวลืมอ่ะ
เกโดเรือนไอ้เหี้ย
หงาย แล้วก็คอได้แค่จากบนมือ กับ unit ทั้งหมดไม่ stand อืม เออเอาแบบนี้
มันไม่ได้ห้ามเสพใช่ปะ
ไม่ได้ห้าม
อือฮึ โอ้แต่ก็เกรดหนึ่งเสพไม่ได้อยู่ดีแหละ
โอ้ไม่มีอันนี้
เปิดไหม
เปิดว่ะอันเดอร์บาร์ หนึ่งสองสาม หนึ่งสามสี่ห้า หยิบมาทิ้งใต้ก็ได้ เป็นหยิบเกมม่วงขึ้นมา หยิบเกมม่วงขึ้นมา แล้วก็บวกหกพัน แบบนี้ เปิดเปิดห้าหยิบสามว่ะ หนึ่งสามสี่ห้าโอ้ ไม่เจอ แล้วก็เทคตัวนั้น
ได้บวกห้าพัน
ไม่มี unit stand บวกห้าพัน
เฮ้ยตัดให้หน่อยตัดให้หน่อยให้ตัวตัดให้หน่อย
ตัดคีย์ดิตัดคีย์
ตัดขี้ดิ ต้องแก้แค้นต้องแก้แค้น
อีอันนี้โอเวอร์แน่นอนโอเวอร์แน่นอน
<laughs> พอแล้วโอมกูจะตายแล้ว
เฮ้ย แค่นี้พอก่อนวะ
กูจะตายแล้วโอม
สิบห้าสิบห้า
นี่เฮีย
เราไม่ได้สมุดเลย เอาสมุดนี้ไปแล้ว
สิบห้าหรอวะ สิบเจ็ด
อืมสิบเจ็ด
ลงนี่ไป เปลี่ยนมือเล่น เมื่อลงเรียหรือลงการ์ดวะโซบลัสหนึ่ง กูบายมือหนึ่งใบก่อนเดี๋ยวอันนี้มาการ์ดกัน
อืม
บายมือหนึ่งใบ บาย มึงบายมือหนึ่งใบ
ใบมือหนึ่งใบใบเป็นใบเป็นใบเป็น อันนี้เยอะละ
จากนั้นจั่วคนละใบ
กูจั่วได้บ่
จั่วด้วย
โอเค
ทีนี้ชิวบวกห้าพันละอยู่ละ
แบนตี อันนี้ก่อนโมแบนตียัดโซ จั่ว บวกหมื่น
บวกหมื่น
แล้วก็เทคแวนเมื่อตี โซบาร์ หาเกรดสามลงมา
หาชายลงมา
เกมม่วงเกมม่วง แล้วก็เกมม่วงบวกหมื่น จบไม่ใช่
จับลุงไหม ตัดตัดที่ตัวตัด
แล้วก็เกมม่วงจับลุก
อืมขี้ขี้ ว่าไป
ปล่อยเลย
เช็ควะหนึ่ง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
จีแวนพลังข้างนู้นวะ
ตัดไม่ดีตัดไม่ดี
ไอตัวตัดตัดตัดไม่ค่อยดีนี่
ตัดไม่ค่อยดีแล้วนี่
สองสอง เฮ้ย จีแวนจีแวนพลังข้างนู้นข้างนู้น จะบอกนะว่าหนึ่งไวหนึ่งไว
อืม
ไม่มีไม่มี
สามแดม
สามแดม
ไม่มี พลังแวน เชียร์ละ
อันนี้สามสองอันนี้ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ากับเท่าไหร่
สามสอง
ขอห้าพัน ห้าพัน
สามสอง
สามสอง
หมดห้า
เอาฮิวไปเลย
อย่าไปเยงไปเยงของเราว่าชิโตตัดอะไรวะ จบว่ะ
จั่ว โอ้โห ไรก่อน ได้ Accel สองตัวหนึ่ง จากนั้น เมื่อโดนไรทับ คอลงเรีย แล้วก็เลือกการ์ดจากดอกคู่แข่งหนึ่งใบตาม damage zone ทุกสองใบบายกูเลือกได้สองว่ะ
เลือกแล้วใช่ไหมเฮ้ยจะบอกนะว่า
สองใบสองใบ
อู้ โดน
บายแล้วจากนั้นตัวนี้เห็นตัวนี้เห็น
โดนแกร่โดนแกร่
search ไหม search ไหม เอ้ยตัวนี้ไม่นับ อันนี้ search ไหมเอ้ยเดี๋ยวไม่เอาดีกว่า งั้นเอาเอาเฮียนี่มา อ่ะ search เดี๋ยวเมื่อ normal unit ใช่ป่ะ search ไหม search ไอตัวเกณฑ์หนึ่งไหม
โตเกนหนึ่งอืม ไม่วะไม่วะไม่เสิร์ชไม่เสิร์ช
ชี้หมื่น จากนั้นไตรเลย มีอะไรให้ไตรบ้าง
โอ้มือก่อนนะ
เป็นตัวนี้ก่อนไป กดเทคเลย ขอโซหนึ่ง หงายจีหนึ่งใบหงายตัวเอง บายเรียหนึ่งใบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มึงเลือกมึงเลือกเรียหนึ่งใบแล้วมึงก็เลือกหลุมหนึ่งใบไปบาย
ตัวนี้ หลุม ตัวนี้ไหม ตัวนี้ดีกว่า
แล้วก็ถ้าเรียมากกว่าชี้สามพันสามตัว สามพันเอาเป็นสีสีชมพูแล้วกัน นี่ก็ชี้เล่นๆไป ตีข้าง
อืม ตีข้างตีข้างเข้าเลย
เช็คสามได้ไม่มี ไม่มี ชี้ ชี้พลังข้าง
อี
มือกี่ใบ
มือสองสี่หก แปดสิบ สิบเอ็ด
จบเลยดีกว่า
โอ้ เยี่ยกูลืมเริ่มเทิร์นจวนหนึ่งว่ะ อืม
กว่าจะตายได้นะนี่
โจร้ายโจร้าย ไม่เป็นไรเอา เพอร์ซันไรก็ได้วะ เพอร์ซันไรแถวหน้าบุกมือ จัวหนึ่ง
ไหนสมุด
สมุดโดนบายไปแล้วเฮียแต่
ไม่ไอ้เหี้ย
แต่มันก็มี persona อยู่มันก็แรงใส่กูอยู่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก็ว่า ไอ้เหี้ยว่าเจอเจอเรียกว่าสมุดไม่ต้องใช้ละ สไตล์วะ กลายเป็น
เป็นตัวเดิมแล้ว
เกโดเกโด
แบน
กลายเป็นเกโดแล้วก็อืมมาแล้วมาแล้ว
แบนคริส
เรสวะ
ใช้ได้ใช้ได้
ใต้กอง
ไม่ต้องแบนหรอกเราเล่นออเดอร์เดี๋ยวมึงแบนเจโดล่าไปเลย
หงาย แล้วก็ชี้ห้ามเสพด้วยห้ามเสพห้ามเสพ
กูรอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วมึงดูเช็คไอ้เหี้ยตัว มึงดูมึงดูเช็คนี่ แล้วดูมือกู
เฮ้ยแล้วก็เทคแวนทันทีว่ะ ทันเดอร์บาร์หงาย แล้วก็คอได้แค่จากบนมือแล้วก็ยูนิตไม่สแตนว่ะ อะไรดีวะ I just lost my dog
ส่งออเดอร์ไหม
เลยนะ นี่มาตรงนี้ดีกว่า ไปส่งออเดอร์เล่นๆไป ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าจะโดนบายแล้วก็ตาม เดินนี้ไปเอาไว้ให้โดนบายเล่น เพื่อดีกว่า เพื่อ สิบสิบสอง โอเค สิบสองแวนก่อน
ขอห้าพันเหรอ
เอ้ยไม่ไม่ดิมีโฆษณาด้วยยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ขอหมื่นห้า หมื่นห้า ยี่สิบผม
ยี่สิบอ่ะ
หมื่น
อันนี้ตีเทคนี้ก่อนเมื่อตี ยัดโซ จั่วแวนบวกหมื่น แล้วก็เทคเกโดราโซบาสหนึ่ง โซบาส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  นี่เอ้ย โซบาสเผื่อนนี่ไป แล้วก็ เกมม่วงเกมม่วง
อืม
แล้วให้เกมม่วงตอนนั้นบวกหมื่น แล้วก็เกมม่วงเมื่อลง สแตนเรียนหนึ่งใบแล้วก็เรสเรียนหนึ่งใบอ่ะ อันนี้จะเป็นสี่แปด
โอ้ พี จี ยิงรอ
เช็คสามหนึ่งไม่มีสองไม่มีสามอืมพลังข้างนูนวะ จวนหนึ่ง อันนี้ สามสิบก่อน
งั้นเท่าไหร่
สามสอง
สามสอง
สามสองว่ะ
โอเวอร์
จบ turn แล้วก็เทคอันนี้เมื่อจบ
โอ้เฮีย
turn อยู่ช่องเรียนเรียแถวหลังถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มี rear stand เอาขึ้นมือ จบแล้ว
เฮ้ย มันไม่ได้นะมันต้องไรทับ ไม่เป็นไรเมื่อกำลังจะไรว่ะ สามารถก๊อปเทคได้ จั่ว สไลด์ไป มันต้องเมื่อโดนไรทับมันต้องสไลด์ออกมาก่อน ฟึบ แล้วก็ใบหลุมสองใบ
เลือกบายเลย
เอา normal ไป แล้วก็เทคแวนติดละเสิร์ชไหม
เทคแวน
เดี๋ยวฮิวกลับมาคืนกันไม่ได้ทิ้งไป
เดี๋ยวกูดูมังกรก่อน เฮ้ย มังกรหมดแล้วว่ะ
ไอ้ม่วงก็หมดเลยใช่ปะ
ไอ้ม่วงไอ้ไอ้ม่วง
ไอ้ม่วงไม่เอา
ไอ้ม่วงไม่เอาต้องเก็บไว้ว่ะ
ไอ้ม่วงงั้นไอ้นี่บวกหมื่นแล้วก็บวกห้าพัน ชี้นี่ไป จากนั้นสไตร์ กลายเป็นไอเวิร์ส แล้วก็ลงลงเชี่ยนี่ กดเทคเลย
หมดสิ้นปัญญาแกะชราหัวงอก
โซหนึ่ง โซหนึ่ง
กูเก็บรอแล้วเก็บรอแล้ว
ไงไงจีหนึ่งใบเอาตัวนี้กับ G โซนแล้วก็เรียสี่หลุมสี่ป่ะ
หมดเลยหมดเลยรวมกันเป็นห้า
ห้าตัว จากนั้นกูมีมีใบเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองกูจั่วสามมึงใบมือสาม
บายมือสามบายมือเออ
เดี๋ยวไอ้นี่เพิ่งเข้าไปก็แยกไว้แล้วก็ใบที่เพิ่งเข้าไปก็แยกไว้
บายหนึ่ง บายสอง บายสาม
ก็
ขนาดมือใบสามใบ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่เกี่ยวนี่ก็ไม่เกี่ยว นี่นี่ก็ไม่เกี่ยวอ่ะเสิร์ชพวกนี้ไหม
เสือพวกนี้ อืมดูก่อน มี
ไอ้นี่มีตัวเดียวด้วยหรือเปล่า
โดชใช่มีตัวเดียว
อันนี้จับคู่ไว้หนึ่งคู่
โดช กองกอยยังเหลือไหม กองกอย
สองคู่
แค่นี้แหละ
โอเค
ห้าพันห้าพันหมื่นหมื่นหมื่น
มีหมื่นสามรอบ อ่ะเอาสามหมื่นไปเลย แล้วก็แล้วก็อีกหมื่นห้า หมื่นห้าให้แวนแล้วกัน
ไม่ใช่หมื่นเลย
ฮะ มันเป็นมันเป็นห้าพันสามอัน
สองสองคู่ ห้าพัน
เอ้ย
ไม่ห้าพันสอง
ห้าพันสองใช่ปะ
ห้าพันสองกู search สองตัว แล้วก็ไม่ search สาม
คือ มันจะมีสามหมื่นกับอีกอีกหมื่นใช่ปะคือมันจะแจกสี่หมื่น
ใช่
สี่หมื่น
งั้นเอาไปตัวละสองหมื่น โอเค
ปรึบปรึบปรึบ ตัดไหมตัดไหม
ตัดตัด
โอ้ มือมันไม่ลดเลยวะ
จริง เมื่อลง ขอโซ่หนึ่ง บายมือหนึ่งมึงบายมือหนึ่ง
บายเป็นหนึ่งบายเป็นบายเป็นบายเป็น อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ
เป็นตัวนะใช่ไหมตัวเท่าไหร่
ตัวคนละตัวสามใช้หมดแล้วเนี่ย
บายเป็นนี้ดีกว่า
โอเคไม่ได้เสิร์ชแล้วก็กูกับมึงจั่วคนละหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเอานี้ไว้นี่แล้วกัน ไว้นี่ อืมเฮีย
สองแบบ
จริง สิบสี่ตีแวน
ลองมาก่อนลอง
ไม่ได้ใช้บาสเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย พลังแวนจั่วว่ะ
ดีว่ะ
อันนี้เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดสามสองอันนี้สามสาม สามสองไป
สามสอง ขอหมื่น มีหมื่นให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เฮียเนี่ยตีเสร็จอะเข้าโซจั่วไปก่อน แล้วก็สามสอง
ขอหมื่นขอหมื่น ให้หมื่นไป
สามสามฮิตมีเทค
หมื่นห้า หมื่นห้าหมื่นห้า ให้เป็นสองหมื่นดีกว่า
สามสอง ไม่ฮิตมีเทค
คิดเลย
ตัวนี้ต้อง double key ละไม่มีวะ ไม่มีไม่มี
damage เดียว ไม่มีอะไรเฮ้ยเกมม่วงก็ไปแล้ว
ตีไม่เข้าละผ่าน
โอ้มือเป็นเต่า
โอ้เกมม่วงก็ไปแล้วเริ่ม turn จั่วหนึ่ง
โดนอีกแล้ว
กูโดนอีกรอบแล้ว
โดนอีกแล้ว
เพอร์ซันไรเพอร์ซันไร
หมื่นไป
จั่วหนึ่ง
โดนเจอร่าอีกแล้ว อ๋อมันหลุมมันไม่มีแล้ว
อี สไตร์ว่ะ สแปมอีกแล้ว
เจอร่ารอบที่สาม ต่อโม่ตัวจับลุก ตัวม่วงไปสองใบ ตัวโม่หนึ่งใบ
ตัวม่วงอันนี้มีสองเนาะ
เออเดี๋ยวสอง
นี่มีหนึ่งหมดแล้ว
ไปวะ
ก็ต้องเป็นตัวนี้อยู่ดี คัด
ตัวนี้ง่ายสุดเลยเฮีย
คัดบาทคัดบาท หงายเปิดเทคว่ะเทคเดิมเทคเดิม
โอเค
เสียนี่เสียนี่ เหลือแถวหลัง มีตัวแสนอยู่วะไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ลงมา เรสตัวเอง จิ้มบวกหมื่นให้หนึ่งตัวจบเทิร์นยัดโซหงายแดม
แค่นี้ตัวเฮียนั้นมันก็ตีสองหมื่นเก้าแล้วเฮีย
เอาอีกเอาอีก
โอ้
เอ้ย
อันนี้บังคับปล่อย
สามสี่เก้า
ก็เอาไปบูสสักตัวไป ไม่เอาไปตีเลย อือสามใบ โอเวอร์ยังไม่ออก
ออกแล้วกูไปกันละ
ออกออกอ๋อออกแล้ว แล้วก็นี่เลย สิบแปดไปก่อน
อืม
ขอหมื่น
อือ
เสร็จแล้วก็เมื่อเข้าช่องการ์ดกดเทคโซบาร์ ใบมือหนึ่งใบ มือใบมือหนึ่งใบ
ปิจิ
แล้วกูกับเมืองจั่วคนละใบ
จึบ
จากนั้นบวกชิวห้าพัน
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อยู่ละ
อันนี้ตีเมื่อตีโซบาส หา หืมเหลือจริงเหลือจริง
เอาเปรียสามมัน
มันเรียก trigger ได้ใช่ไหม เจ็ดสามโอเคได้ว่ะ
เอาฮิวมาตีวะ
แล้วก็บวกหมื่น แวนสามแปด
ไปเลย
ปล่อยเลยวะมันแรงเกิน
เช็คหนึ่งอู้ ที่แวนพลังข้างนู้น สองใบสองใบอีกหนึ่งอีกหนึ่งไม่มีวะ
สองฮิ
เอออู้
เชี่ยกูโดนครี